สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
Hello, I'm Lucas.
วันนี้นะคะ ส้มและมิสเตอร์ลูคัสจะมาแชร์สำนวนน่ารู้หนึ่งสำนวนที่เราใช้บ่อยกันในชีวิตประจำวันค่ะ สำนวนที่ว่านี้นะคะ เรามักจะพบบ่อยในภาพยนตร์ ซึ่งเราใช้พูดในการปลุกใครสักคนตอนเช้าๆนะคะ เป็นการบอกให้เขาเนี่ยลุกขึ้นแล้วก็ทำตัวให้สดชื่นได้แล้วค่ะ ประมาณว่าเอ่อตะวันโผล่แล้วจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ แบบให้ลุกจากเตียงได้แล้วนะ อ่ามีใครทราบไหมคะว่าสำนวนที่ส้มพูดถึงเนี่ยคือสำนวนอะไร ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมบทสนทนานี้กันก่อนค่ะ
Wake up, Song. Rise and shine. We're off to Taiwan today.
What isn't it tomorrow?
Oh my God, don't tell me you haven't packed anything. We're headed there today.
Oh, what time is the flight?
eleven thirty, we better hurry or we'll miss the flight.
Oh, okay. สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้สำนวนง่ายๆหนึ่งสำนวนนะคะ นั่นก็คือ
Rise and shine. Rise and shine is an idiom that has three main meanings. Firstly, it means wake up, get out of bed, and start your day. Secondly, it means get out of bed and be lively and energetic. And this is often a command. Thirdly, is an exclamation which means get up and get going.
อ่าเดี๋ยวเราลองมาพูดประโยชน์นี้กันอีกสักครั้งนะคะ
Rise and shine. Rise and shine.
สำนวนนี้นะคะก็อย่างที่มิสเตอร์ลูคัสบอกเลยนะคะว่ามันมีสามความหมายหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือความหมายแรกเนี่ยคือตื่นเถอะลุกจากเตียงแล้วก็เริ่มวันของคุณได้แล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น
Rise and shine, sleepyhead. You've got an exam today.
ค่ะความหมายที่สองก็คือลุกจากเตียงทำตัวให้สดชื่นและกระปรี้กระเปร่าได้แล้วนะคะ และมักจะใช้เป็นคำสั่งตัวอย่างเช่น
Come on, kids. Rise and shine. We're going to the amusement park today.
ค่ะสำหรับความหมายที่สามนะคะ เราจะใช้เป็นคำอุทาน ซึ่งหมายถึงลุกขึ้น เริ่มทำตัวให้กระฉับกระเฉงได้แล้วค่ะ ตัวอย่างเช่น
Get up. Rise and shine, Jack. It's late.
ค่ะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้นำสำนวนที่ได้เรียนในวันนี้ไปใช้ในการปลุกคนอื่นดูนะคะ แทนที่เราจะใช้แต่คำว่า wake up หรือว่า get up นะคะ เราเปลี่ยนมาใช้ rise and shine บ้างก็จะฟังดูเก๋ขึ้นเยอะเลยเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนำประโยคนี้ไปฝึกพูดกันดูนะคะ
If you want to improve your English, you should try our E O L system. Join us now at eng test dot net.
ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ See you next time.
See you next time.